นิทานสอนเรื่องราวทางสังคมสำหรับเด็กที่มีภาวะออทิซึม โดยศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศ เรื่องฉันปวดฟัน แย่แล้ว ฉันปวดฟัน ฉันเคี้ยวอาหารไม่ได้ คุณแม่จึงพาฉันไปหาหมอฟัน และหมอฟันก็ถ่ายรูปฟันให้ฉัน และบอกว่า หนูต้องถอนฟันนะจ๊ะ หนูจึงจะหายปวด หลังจากนั้น ฉันก็นอนนิ่งๆบนเตียง เอามือวางไว้ที่ท้อง อ้าปากกว้างๆ หมอฟันใส่ยาชาให้ฉันที่เหงือก และหมอฟันก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วจ้า ฉันรู้สึกว่านั้นหนาและชาในปาก แต่ฉันก็ไม่ปวดฟันแล้วนะ หมอฟันก็ค่อยๆถอนฟันซี่ที่ปวดออก แล้วหมอฟันก็ให้ฉันกัดผ้าก้อนกลมๆสีขาว กัดแบบแน่นๆเลยนะ ไม่ต้องเคี้ยว เย้ ฉันหายแล้ว ฉันหายปวดฟันแล้ว คุณพ่อ คุณแม่ คุณหมอ และทุกๆคนก็ต่างชื่นชมฉันว่า หนูเก่งมาก